ครับท่านผู้ชม
ซื้อแต่ว่าห้าร้อย
หลังจากเบิ่งตัวเลขของแม่เรือนแล้วพอเที่ยงสิพาพี่พาน้อง
สื่อบนออกลาง
ซื้อบนออกล่าง
ไม่
ครับ
บ่
สอบถามกับคุณตาเนาะเพิ่นมา
มันออกบนนั่นล่ะแต่ว่ามันติดตัวกลับเอา
ขอโชคขอลาภอยู่กับพ่อปู่ศรี
อ๋อ
ฝันเฮาฝันได้
สุโธแม่ย่าปทุมมาอยู่นี่แหละครับ
หกศูนย์หนึ่ง
ผม เพิ่นเป็นอีกคนหนึ่งที่ฝันดีฝันได้ตัวเลขเป๊ะๆเลยครับท่านผู้ชมบางครั้งอาจจะเป็นตัวกลับแต่ว่าก็
กับซื้อหกศูนย์หนึ่งมันมาออกหนึ่งศูนย์หก ออกตัวเก่า
แสดงว่ากับโชคดีนะงวดนั้นเนาะครับเนาะ
ถือว่า เป็นตัวตรงเลยครับท่านผู้ชมเนาะ
บ่ได้กลับบ่ได้หยังจักบาทบ่ได้จักบาท
ถึงว่าจะกลับกันจังสี่กาถือว่า
โอ้กาจะเอาสามตัวตรง
พอเที่ยงก็มั่นใจว่าต้องมีหลายคนซื้อกลับไปกลับมานะครับท่านผู้ชมเนาะ
สามตัวตรงๆแต่ว่าบ่ได้
เดี๋ยวไปฟังเบิ่งกับแอดมินของเรากำลัง
ถือจักบาท
เป็นหยังคือมั่นใจว่ามันสิตรงแต่เคยถือตรงบ่คะ
สอบถามคุณพ่ออยู่ครับผม
ถือบ่เคยแต่ว่าหังคือว่ามันว่ามันก็บอกคักเลยเลขตัวเก่าเด้อ
ในฝัน
ตัวเก่าในฝันนั่นตัวเก่าก็ว่าตัวเก่าอยู่แล้ว มันก็ว่าหกศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
ก็ว่ามันสิมาเป็นหกศูนย์หนึ่งมันเลขตัวเก่าอยู่
ก็เลยเอาแต่หกศูนย์หนึ่งหาร้อยบาท
เออมันไม่ออกหนึ่งศูนย์หกโอ้ย
ถือบ่บ่ถือ โอ้ยเสียดายเนาะ
บัตรนี่มังไปโกรธแมงเลย
อ้าวพ่อก็บ่ได้อันนั้นตัวเต็ดนี่จักดีซะบ่
บ่ บ่
โอ้ยหนอ
ๆหอมก็ให้ตัวนี้นะเพียงแต่ว่า
โตดก็บ่
ซื้อเลขถือก็บ่ได้เงินแล้วแนวนั้น
บ่ได้หยัง กงอย่างเดียวเลย
ถือบ่ตักสามตัวมันมันสิได้
เนาะ
งดเท่านั้น
โอ้ยแต่สิตนเล่าแต่แม่พี่น้อง
อือ
แต่ว่าหันหกสี่ก็
อันอันนั้นหนึ่ง
เขามาบอกอีก
บ่เอาขึ้นบนเนี่ยหั่น
แปดสาม
งวดหนึงหันบ่พ่อ
เออเออ
หันก็ได้หกสี่ว่าซั่น
งวดหนึงหันก็ได้หกสี่
ได้หกสี่
แต่ว่าหันลงมุดอยู่ขี้ดินเพิ่นบอกขึ้นเทิง
บ่เอาขึ้นเทิงเอาลงล่าง
โอ้โห
แต่ว่าซื้อเถอะเทิงนั่นแหล้ว แต่ว่ามันลงล่าง
โอ้โหเอาสิเทือกเดือนบ่ลงบ่ลงราง
ล่างบ่ซื้อ เออ
ค่ะ
ซื้อหกสี่บน
ภูมิภูมิภูมิเจ้าที่แถวนี้ดีเนาะ
โอ้ย นี่สิมันช่วย
บอกคักบอกแน่นะคะท่านผู้ชม
หลายคักซะ
แต่ว่าพ่อ
บาทนี้มันบ่คือเก่าแต่ว่าจักสิถือคือบ่ถือ
จะได้พ่อ
เอาเว้าเว้าเลยพ่อ
เอาวันนี้ที่ถามงวดใหม่วันนี้ฝันว่าจังไดบัด
ก็ให้ ให้เป็นแนวทางเนาะ
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่งห่วยนี่ได้ยินคนเว้าหลายแต่เราทั้งกาฬสินธุ์มีแต่ผู้เว้า
อีพ่อ
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แหม
ได้สามตัวคือเก่าบ่ค่ะ
สามตัวคือเก่า
เพิ่นมาบอก
แต่ว่ามันสิแน่คือบ่แน่บาทนี้
พ่อได้มาได้มาในแนวละแนวไหนครับผม
ฝันเราฝัน
ฝันมีมีผู้เฒ่ามาบอกหรือว่าเป็นเป็นจังไหนครับ
ฝัน ผู้เฒ่านี่ละเฒ่าก็บ่อย่างเฒ่าแท้ก็ดอก
แปดศอกอยู่บ่พ่อ
คนก็สิได้เล่าวางขอนคนอยู่ดอก
หกสิบกว่าปีนี่บ่พ่อ
หกสิบเจ็ดสิบกว่าปี
ครับ
รุ่นพ่อนี่แม่นบ่
ที่หลังกว่านี้อยู่
อืม
เพิ่นมาในลักษณะใดพ่อเขียนให้หรือเพิ่นมาบอกเลย
บ่บอกคือชื่อจำเอาแล้วบอกเทื่อเดียวกันจำไรก็ได้จำบ่ได้ก็เศร้า
เพิ่
ค่ะ
เขาก็
นว่า
บอก บอกแล้วก็แม่นอยู่บอกว่าซั่นบ่แม่นก็ซื้อโลดเป็นหยัง
โอ
มันก็ไป้เลยก็
ครับ
อีพ่อก็
มีเท่านั้น
อีพ่อก็ยังถามอีก
บ่ได้ซอกลับ
โต๊ะใดล่ะครับ
701
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่งครับ
เจ็ดศูนย์หนึ่งนี่เขาเจ้ามาบอก
ตัวเดียวแขนๆเลยบอกสามตัวแล้วก็ไปเลย
ไปเลย
อืม
คันเว้าผลมันสิแม่นน่ะบ่
ค่ะ
หวยปานเปิดแท่ง
ค่ะ
เป็นเป็นเป็นคนที่เฮาหูจักบ่พ่อ
<laughs> บ่
บ่หูจักกันบ่
บ่ฮู้จักซุ่มมาบอกบ่ฮู้จักจักคน
ผู้ชายคือผู้หญิง
มามาจากคนก่อน
ผู้ชาย
เนาะ
นี่พ่อ มาจากคน
ผู้เดียว
มาผู้เดียวเลย อืม
พ่อสงสัยนะจะเป็นคนเก่าบ่พ่อ
แต่ว่ามันมา
ผู้เก่าบ่มาบอกพ่อ
ก็พัน จักเรื่องคนบ้านบ่ได้จำว่ามันมีไฟมีผีบ่บ่มีบ่ได้จำ
อืม
เพิ่นใส่ชุด
อืม
มันต้องจำ
แบบใดครับมาเนี่ย
นะ
เพิ่นใส่ชุดแบบใดครับ
ใส่ชุดสีขาว
ธรรมดาเนี่ยวะ
สีขาว
ใส่ชุดขาว
โอ
อ๋อครับ
้
น่าจะเป็นปู
โอ้ยปูแท้ๆ
บ่แม่นภูมิเจ้าที่บ่พ่อ
มั้งครับก็ได้
จักโมงจัก
สงสัยปูเนาะขันมาสุดสีขาวเนาะแม่เนาะ
แม่นคันชุดสีขาวกับ
ขาวหมดหอดคน
โอ
ผมก็หมอ้ งขาว ข้างนี่ก็ขาว
ปูคักคัก
โอ้เป็นแสดงว่าเป็นปู่เป็นภูมิเจ้าที่ภูมิเจ้า
โอ้
ค่ะ
ที่ โอ
จังว่าบ้าน้นี้มาให้เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
ก็บ่ทันได้บอกไปไสมาไสว่าสิทื่นอยู่
พ่อวันท่า
ครับ
จักเทื่ออยู่เด้นี่ก็ดีถือบ่ถือก็
พอจะบ่บอกใครเลยบ่ครับ
พ่อได้จักใบแล้ว
เนาะ
พ่อได้จักใบแล้วเจ็ดศูนย์หนึ่ง
บ่ทันได้ซื้อจักบาท
บ่ได้ซื้อจักตัวเลยบ่บ่ได้ซื้อจักใบเลย
บ่ เขามาขายลอตเตอรี่บางหันก็บ่มี
โอ
บัดนี้สิกลับ้
ย
บ่มี
บ่บัดนี้
มันมีเป็นแปดศูนย์หนึ่ง
อ๋อลอตเตอรี่บ่มี
โอ้ยบ่เอาดอก
โม่ตรงใจบ่
เอาโลดว่าซั่นบ่มันบ่แม่นเก็ด
แปดศูนย์หนึ่งบ่เอา
ครับ
ถ้าเป็นเจ็ดศูนย์หนึ่งนี่สิบใบก็จะเอาสิบใบเป็นบ่พ่อ
บ่เอา ก็สิบ่ปานนั้นดอกเดี๋ยวสองสามใบนี่ล่ะ
ครับ
เอาตามกำลังเนาะพ่อเนาะ
อืมตามกำลังศรัทธาเจ้าของนี่ล่ะ
อื ม
ค่ะคุณพ่อวันทา
อืม
เอาเกินไปบ่ได้ดอกมันสิช่วยไง
แต่ว่าก็ถือว่าพอเรามากครับผมท่านผู้ชมเนาะ
นักกีฬาลีกคือกัน
บอกตัวเดียวก็ไปเรื่อยเนาะ
แต่ว่าสื่อ แต่ว่าสื่อบ่กลับพี่น้องอย่าเฮ็ดตามอีพ่อเด้อ
ไปเลย บ่ แล้วก็บ่แล้วก็บ่ใครโตดใครเต็งพร้อม
แซวอีพ่อพี่น้องเลย
อื ม
เอาตรงๆเลยบอกครับพ่อ
ตรง
เอาตรงตรงเต็มเต็ม
ตรงตรงๆเลยเด้อ
อีพ่อว่าให้เอาตรงๆแม่นบ่
หน่วย
ให้ FC กลับแน่เด้อ
อันหนึ่งหกศูนย์นั่นไผก็มาบอกเป็นมีหญิงหรือผู้ชายก็พอ
ผู้ชาย
เป็นผู้ชายคือกันบ่ลักษณะคือกันบอกกับคนมาบอก
ก็บ่ได้จำกัดปานนั้น
ครับ
เขาก็มีแต่ว่าเลขสิออกตัวเก่าแล้วงวดสิมา
เพิ่นบอกว่าจั่งซี่
งวดนี้ละ
บอกคัก
อ
ว่าซั่น
เนาะบอกคักเนาะพ่อ
ืม
ห่วยตัวเก่าตัวไหนแล้วว่าซั่น601เพิ่นว่า
เนาะ
หกโอ้เพิ่นบอกหกศูนย์หนึ่ง
ห่วยห่วยเลขตัวเก่ามันสิเป็นจังซั่นว่าซั่นก็คิดว่าเขาก็ว่าไปเลย
โอ
เขาก็บ่ได้ถามถามอีกหยัง
้ เป็นลักษณะคือกันกับพ่อฝันงวดนี้
เออคือกัน
บอกแล้วก็ไปเลยจำเอาเด้อ
เว้าแล้วก็ไปเลย
โอ้ยสะอ่อนความ
จำเอาโลด
โอ
ฝันแหม
คันจำได้ก็ได้จำ
้ย
เนาะ
บ่ได้ก็บ่ได้
สะอ่อนความฝันแหม
ว่าบ้านนี้
แตกสามตัวตรงๆเลยตัวครับเนี่ย
พี่น้อง
สามตัวตรงๆชื่อก็ชื่อหกศูนย์หนึ่งตามเขาบอกนี่ล่ะออกมามาออกหนึ่งศูนย์หกโอ
โอ้
้
ย
ย
ถือเลขทั้งสามตัวมาได้เงินอีพ่อบัญชา
นี่จะมันช่วยหลายคักเนาะ
ให้หายเนี่ยเถอะอีพ่อให้ลูกหายเนี่ยเถอะ
ว่า
ก็โพดเนาะ
มันเป็นโคตรคือเรือครับ
ถือเลขทั้งสามตัวบ่ได้เงิน
แต่ที่ตน
โอ
มอไป้จะ
ย
เนาะ
ได้เงินเอาดิ
ผู้ใดจะมาฝันคิวปันนี่
นั่นแหละ
สองงวดแล้วเนาะ
โอ้ยจะมา
สิได้งวดนี้แล้วเฮานี่นี่ไกลๆ
อันอัน
ช่วย
เจ๋งๆ
แต่ว่าเราฝันบ่แม่นว่าเฉพาะสองงวดนี่แล้วเราเคยเล่าให้ฟังคือหลายงวดแล้วก่อนๆหันเราก็ได้เป็นเลขจังซี่เนาะพ่อเนาะ
อืม โอ
มันหัน
้
เพิ่น
แม่นบ่
แบบ
หังอันบ่ถือ
แม่เลื่อน
มันแบบบักบออยาก
ฮะ
เพิ่นบ่กลับมั่ง
คูณ
ครับ
เพิ่นบ่ลงบ่ลงล่างมั่ง
บางที่คันเฮาซื้อคัน
เออ
เพิ่นเลยบ่ได้
ซื้อศูนย์หนึ่งจังสีแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
บ่กลับ
ค่ะ
ซื้อศูนย์หนึ่งมันออกตัวเดียวเท่านี้ล่ะ
ค่ะ
มันออก
ไปจังสีนะ
หลังจากมันออกถึงศูนย์จังสิบ่กลับแม่นบ่
บ่ละกลับบ่ได้ก็เฮาก็เลือกบ่ได้จังมันเป็นหน้าที่นี่
โอ้ย
คันออกมาแล้วบ่ถูกเมื่องวดรุ่นกูสิจื้อแบบกูบ่เอาแนวแนวนี่ดอก
อย่า
ครับ
กูสิกลับหยัง
อันนั้นบอกให้บนลางบอกเด้
ซ้ำเก่า
บ่
ก็บ่กลับคือเก่า
นิสัยโอ้ยช่วย
โอ
แสดง้ว่าคุณพ่อกับฟัน
ย
สะออนเนาะใจเนาะโอ้ยอยากให้เรา
แม่นอยู่
บ่แม่นจังได้ถือสามตัวบัดนั้น
ถือเด้ พี่น้องเอาสิเด้อพี่น้อง ผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมในคลิปช่องเจต่างคนผู้ไทยนะคะ คุณพ่อกลับบ่กลับบ่เป็นหยังแต่ว่าให้พี่น้องพิจารณาซอยคุณพ่อเด้ออีตนเล่าแหม่พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งคันโศกคันหมานกะ
กัน คันเว้าเพิ่นมันงวด
จังพิจารณา
601นั่นบ่
ครับ
ครับ
คันเว้าเพิ่นมันออกตรงนั่นบ่
ค่ะ
601นั่นบ่ห่วย
เต็มกำบ่ครับ
ฮะ
ว่ามันสิ
เต็มกำเลยแม่นบ่
หัวอะอะดีบ่ดีคือสิให้บุญ
จับวินวินเลยเด้อครับเด้อ
โอ้ย
คุณพ่อวันทาเพิ่นก็
ออกมาออกเนี่ยนะเขาถ
ฝันได้เจ็ดศูนย์หนึ่ง
ซื้อ ไปซื้อน้ำอันป้อมก็ว่าห้อยพ่อใหญ่ว่าซั่นบ่เอา 106บ่ยมันออกมาแล้ว06ว่าไงสิมาเอาจังไดมัน
ค่ะ
ตรงเลย
เอาตรงๆเลย
601โลด
หนึ่งอ๋อ
บ่
ออกมา
บ่ผมบ่ว่าดอกว่าหก
ออกมาเขาจะมาว่าพ่อใหญ่
หกศูนย์หนึ่งกับสี่คูณสี่หยังไว้แน่ก็บ่เนาะโอ้ย
เจ้า ได้เงินได้ทองแล้วเจ้าก็มาป๋าถิ่มว่าซั่นว่าเฮ็ดจังได๋แล้วดวงมันบ่ถึงปล่อยไปซะก่อน
ค่ะ
ครับ
เราก็ยังว่าเป็นหาหาเก้าหรือ
อาหารเป็นยังไงพ่อ
กันยังว่าหมู่เจ้าพากัน
หาเจ็ด
อ๋อ
ซี่มีหยังหนูว่าพากันซี่มีหยังเมื่อกี้
ครับ หามาแน่นอน
ฮะ
เห็นเหล็ก
เห็นเลขอยู่นี่เพิ่นนี่นี่
เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเลขหา
จังว่าอัน
ก็ได้ว่า
นี่ชัดแห้ง
ว่านี่นี่
ท่านผู้ชมเห็นเป็นหาหยังแน่ครับท่านผู้ชมแต่ว่าเลขหานี่เห็นชัดอีหลีมัน
ว่าเลขอยู่กับแต่เพิ่นนี่
ตัวอื่นบ่มีแม่นบ่
บ่แม่นว่าพอเที่ยงว่าเอาครับ
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดถือกับเลขปูเขาเลย
หาเจ็ดบ่ครับ
นี่หานี่เจ็ดจ้านี่ลงมานี่เออเป็นไง
เออแม่นั่นเลขเจ็ดแม่นอยู่
คือสัตว์ค่ะ
เลขสามตัวห้าเจ็ดศูนย์นะคะ นี่ศูนย์ตัวนี้
ห้าเจ็ดศูนย์
ศูนย์เอ้ยยังไง
คุณพ่อฟันได้เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เอาคือเป็นจังสันแม่เลื่อน
เห็นคักเนาะ
อ่า
เอาอีหลีเด้
จับวินวินนะเด้อครับเด้อ
บ่ได้ว่าเพิ่นไปเฮ็ดขี้ทานไฟมาผันมามั่งกลางอยู่กับแต่เพิ่นเนี่ย
ครับ
อ่า มันมันแม่นทานอยู่บ่เหลียวเบิ่งคือเป็นตาเขียนไว้คักแน่เป็นตาลบบ่ออกแท้
อืม เนาะ
อยู่แก้มของคุณพ่อนะครับ
จะมาพากันเบิ่งเอา อวยไปเลยคือจังอยู่แก้มเพิ่น
ห้าเจ็ดศูนย์คุณพ่อฝัน
ว่าขี้ท่านไฟแม่เลื่อนล่องล่องรูปเบิ้งมันออกบ่ครับ
รูปรูปเบิ่งก็เลยขออนุญาตเด้อพ่อ
ผมว่ามันบ่ออกได้
บ่บ่ออกเลย
นั่นคันแม่น
โอ้ย
บ่ออก
ขี้ท่านไฟมันต้องดำไปเรื่อย
เออนั่นบ่ออกบ่ออก
อันนี้บ่ตีงว่าหยังครับเป็นธรรมดาออกมาเลยออกหน้าพ่อเราเลย
บ่ออก ออกมาเลย อ๋อเพิ่นจะให้มีโศกมีไส้อีหลีตัวนี้เนาะ
ห้าเจ็ดศูนย์อีหลีบ่ครับท่านผู้ชม
มีจักคนรวยหมดทุกคนเลยอยู่นี่
ห้าเจ็ดศูนย์บ่แม่
เออ
ขอให้รวยเนาะครับ
อ
คือพ่อ
เนาะ
ืม
รักแต่เด็กขาลงมา
ค่ะ
เนาะพ่อ
เอา
เนาะ
ห้าเจ็ดศูนย์ด้วยครับแม่เลื่อนว่าเห็นเป็น
ขอให้โชคๆมันมา
เออ
เนาะ
ห้าเจ็ดศูนย์ครับอยู่
มาว่างน้ำเย็นแล้วก็ให้สมชื่อว่าง
อยู่หน้าของคุณพ่อ
สม
น้ำเย็นเด้อ
บัญชา
ให้สมซื้อสมเรือบ้างน้ำเย็น
ครับ
เออ
เด้อบาทที่นี่
เอาพ่อบอกแน่ให้มันสุกมันหมาน ผู้ใดเขามาเบิ่งให้จะได้เฮ็ดโดมซอยเพิ่น
นั่นแล้ว สมชื่อว่ามั่งมาว่างน้ำเย็น
นี่เดี๋ยวยายโส
ค่ะ
ถือเลขถือเบอร์ให้มีร่ำรวย
มั่งตั้งอยู่กับแต่คนนี้แม่
สู้ผู้ทุกคนซุ่มมานี่
ครับ
ค่ะพ่อ
เลขหางามบักคักพักกันได้สี่เลขเลยค่ะ
ผู้บ่มาอยู่เบิ่งอยู่ทั้งช่องสตาร์ดาหรือว่าอาเจ๊ตังคนบุญไทยหรือว่าบุญธรรมนี่ก็ให้มีแต่มีโชคดีเนาะพ่อเนาะ
สา
แม่นตัว
ให้มีแต่ความร่มเย็นเนาะ
เออ
สาธุเด้ออีพอเด้อ
ให้เพิ่นมีโชคมีลาภมาเพิ่นมาซอยสร้างโดมให้พ่ออันปูศรีสุโธกับแม่ยาปทุมมาครับผม
หัว
สาธุให้ โศกให้มาเด้อพี่น้องอีพ่อกับฟันคิว
แม่เลื่อนว่าเห็นเป็นหาเจ็ดศูนย์เลยครับ
เออ
อยู่แก้มของคุณพ่อบัญชา
ค่ะ ชัดเนาะเลขหาเนาะ
แมน
ให้มันลำลำรวยๆตัวลูก
ท่านผู้ชมตัวเลขของคุณพ่อวันท่าเนาะพอเที่ยงวอผิดกระกราบขอโทษขออภัยเด้อว่าคุณพ่อบัญชาว่าสั่น
ปูนี่
คุณพ่อวันทาเพิ่นบอกว่ามีปู
หมุนไปหมุนมา
ห่มขาวนุ่งขาวเคยมาบอกหนึ่งศูนย์หกศูนย์หนึ่ง
เล่าสิ
แต่ว่าคุณพ่อก็ซื้อแต่ตรงๆครับหกศูนย์หนึ่ง
กันเอามาฟ้อน
งวดนี้
จ้าแม่เลื่อนโทรหาหนูหน่อยเด้อมันถึงแล้วหนูสิได้มาทายเจอ
เพิ่นมาบอกเป็นเจ็ดศูนย์หนึ่งครับท่านผู้ชม แต่ว่าหลังจากที่ถ่ายคลิปพ่อไปแล้ววันนี้ไปยืนอยู่ข้างๆ
จ้าจ้า
มีคุณแม่เลื่อนแนมเห็นอยู่หน้าของคุณพ่อออกเป็นเลขหาเจ็ดศูนย์เห็นชัดเจนเลยครับท่านผู้ชมจะว่าบ่แม่นบ่ชัดกับบ่แม่นครับเลขหานี่ชัดกว่าหมู่เลขเจ็ดนี่ก็เห็นเป็นโค้งเลขเจ็ดเลขศูนย์นี่กลมติ๊กเลขครับท่านผู้ชมเนาะเอามันก็มีตัวเลขอยู่สองจุดจุดหนึ่งคือเป็น
อันนี้อยู่แก้มพ่อใหญ่บ่ได้ขอว่า
เป็นปูพระภูมิเจ้าที่นี่แหละเพราะเที่ยงคือว่าน่าจะเป็นปูพระภูมิเขาเจ้าที่
เฮามีภูมิปัญญาของเฮาเองเนาะ
เพราะว่าเพิ่นผมขาวหนวดขาวห่มขาวนุ่งขาวครับผมเพิ่นมาบอกคุณพ่อบอกว่าจำออเดอร์บอกเท่อเดียวว่าสันเจ็ดศูนย์หนึ่งแต่ว่าหาเจ็ดศูนย์ไม่เลื่อนเห็นอยู่หน้าของคุณพ่อวันท่าเนาะเอาไปมักชุดใดหรือว่าท่านใดมีเงินกะ จัดไปทั้งสองชุดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะถ้าบ่มักสามตัวก็ตัดเลนเอาครับผม
เออตัว เออ
วินวินหมุนเลนไปครับท่านผู้ชมถ้าบ่ว่าว่ามันสามตัวมันสี่ยากเนาะเอาคลิปนี้พอเที่ยงก็
เหมือนกันหมดแล้ว
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ช่องที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดาชาแนลไลสตาร์ชาแนลท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับท่านผู้ชมเนาะให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับ ผมให้มั่นหมานกับตัวเลขของคุณพ่อวันท่าว่าจะเป็นเจ็ดศูนย์หนึ่งเป็นพระพุ่มเจ้าที่มาบอก หรือว่าออกอยู่หนาคุณพ่อก็คือหาเจ็ดศูนย์ก็ให้เป็นตัวเลขที่มาจอกของวันที่หนึ่งธันวาคมเนาะเป็นเลขท้ายของวันที่หนึ่งครับผมสามตัวท้ายหรือว่าสองตัวรางอย่างนี้เนาะครับผมเนาะให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับผม คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ขอบคุณครับ คุณพ่อวันสวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณพ่อวันทาพอเที่ยงไปว่าแต่บัญชาบัญชาเนาะครับผม
พ่อวันทาคารส